ONE Championship แอนนาซุปเปอร์เกิร์ลเช็คฟิตก่อนบู๊คริสติน่าโมราเลสศึก ONE Fight Night สิบหก แอนนาซุปเปอร์เกิร์ลสาวน้อยยอดนักสู้วัย สิบเก้า ปีเปิดยิมของครอบครัวต้อนรับสื่อมวลชนอย่างเป็นกันเองด้วยการทำกิจกรรม Open Workout ให้สื่อเก็บภาพอย่างใกล้ชิดก่อนจะให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมก่อนขึ้นสังเวียนในศึก ONE Fight Night สิบหก วันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน หกสิบหก เจ้าแม่เข่ายัดไส้แอนนาซุปเปอร์เกิร์ลสาวน้อยยอดนักสู้วัย สิบเก้า ปีมีคิวกลับมาขึ้นสังเวียนโชว์ฝีมืออีกครั้งโดยคราวนี้จะต้องวัดฝีมือกบคริสติน่าโมราเลสคู่ชกมากประสบการณ์ชาวสเปนวัย สามสิบ ปีในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวท หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ศึก ONE Fight Night สิบหก ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ช่วงเวลา prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน หกสิบหก ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาแอนนาซุปเปอร์เกิร์ลได้เปิดค่ายจรูนศักดิ์ Muy Thai ต้อนรับการมาเยือนของกองทัพสื่อมวลชนจำนวนมาก โดยได้ทำกิจกรรม Open Workout ซ้อมโชว์ความฟิตให้กับสื่อได้เก็บภาพอย่างใกล้ชิดติดขอบเวทีก่อนจะให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงสภาพความพร้อมก่อนขึ้นสังเวียนในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าอย่างเป็นกันเอง โดยแอนนาซุปเปอร์เกิร์ลได้กล่าวเปิดใจถึงความพร้อมก่อนขึ้นสังเวียนว่าตอนนี้ร่างกายฟิตเต็มร้อยสำหรับการขึ้นชกพร้อมมองว่าคริสติน่าโมราเลสมีความเป็นมืออาชีพสูงแม้จะรั้งเวทีไปนานก็น่าจะสู้เต็มที่ได้เช่นกัน ตอนนี้หนูพร้อมขึ้นชก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจบไฟต์ล่าสุดพักไปประมาณหนึ่งอาทิตย์จากนั้นพอมีรายการขึ้นมาก็ซ้อมต่อทันที ส่วนเรื่องที่คริสติน่ามีอายุมากกว่ารวมถึงห่างหายจากเวทีไปนานหนูมองว่าไม่น่าใช่เรื่องที่จะได้เปรียบอะไรเพราะเขาเองก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองได้ดีมีความเป็นมืออาชีพสูงสามารถขึ้นสู้บนเวทีได้เต็มที่แน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องการปรับตัวกับการชกคิกบ็อกซิ่งแอนนาซุปเปอร์เกิร์ลยอมรับว่าเริ่มมีความคุ้นชินในกติกาเพิ่มมากขึ้น โดยเตรียมอาวุธเข่ามาเป็นทีเด็ดเหมือนเดิมพร้อมย้ำชัดขอสู้เต็มที่ไม่มีทางประมาทคริสติน่าโมราเลส แน่นอน ตอนนี้หนูรู้สึกว่าตัวเองเข้าใจในกติกาคิกบ็อกซิ่งได้มากขึ้น จากที่ไฟต์ล่าสุดใช้เข่าได้ไม่ตรงตามกฎไปบ้างแต่ตอนนี้ทราบชัดเจนแล้วว่าสามารถใช้เข่าได้ถึงขั้นไหนหนูอยากให้อาวุธเด็ดเข่ายัดไส้ของตัวเองเข้ามามีบทบาทในการชกคิกบ็อกซิ่งเพิ่มมากขึ้นซึ่งทุกไฟต์ที่เจอไม่มีงานง่ายไม่ควรประมาทคู่ชกเด็ดขาดทุกครั้งที่ขึ้นเวทีหนูอยากชนะน็อกคู่ชกให้ได้เพราะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำให้สำเร็จค่ะ สำหรับแอนนาซุปเปอร์เกิร์ลเพิ่งผ่านการฝากผลงานล่าสุดในศึก ONE Fight Night สิบสาม เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาด้วยการระเบิดฟอร์มไล่ต้อนเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ลาราเฟอร์นันเดสเปิดตัวสวยในการลงแข่งขันกติกาคิกบ็อกซิ่งอย่างเป็นทางการใน วัน โดยปัจจุบัน เจ้าแม่เขายัดไส้ผ่านการลงแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สี่ ไฟต์เป็นการแข่งขันกติกา Muy Thai สอง ครั้งและคิกบ็อกซิ่ง สอง ครั้งและสามารถเก็บชัยชนะมาครองได้ถึง สาม ครั้งและไฟต์นี้เธอจะสามารถเก็บชัยชนะครั้งที่ สี่ มาครองได้หรือไม่แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยอย่าลืมรวมพลังส่งแรงใจเชียร์ไปพร้อมกัน สำหรับศึก ONE Fight Night สิบหก คู่เอกนำรายการเป็นการเปิดศึกแชมป์ชนแชมป์ระหว่าง โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ แชมป์โลก ONE Muy Thai รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ พบกับฟาบริซิโอ อันดราเดแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเดียวกันโดยมีเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง ONE รุ่นแบนตัมเวทที่ว่างเป็นเดิมพัน นอกจากนั้นยังมีสินสมุทรกลิ่นมี นักชกมาสเตอร์จากเมืองพัทยาเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาไทยที่จะลงแข่งขันในศึกนี้โดยจะต้องพบกับคู่ปรับเก่าอย่างเลียมโนแลนนักชกมากฝีมือจากอังกฤษในกติกา Muy Thai รุ่นไลเวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอ แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน นิฟ ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี เอ ม ที เอช